คลิปนี้ สิให้มาเบิ่งว่า เฮาสิเช็คหยังแหน่ครับ ก่อนที่เฮาสิลง นาปีครับกับ DC93 kit นะครับ อันแรก ที่เฮาสิเฮ็ดเลยก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับ เปลี่ยน UDT นะครับ น้ำมันตัวเดิน น้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เช็คน้ำหม้อน้ำ เช็คแบตเตอรี่ อันแรกนะครับ เช็คระบบไฟทั่วไป อันสองก็สิให้เขา ตัดแต่งโซ่คอให้ใหม่นะครับ เพราะว่าโซ่คอรู้สึกว่าสิเต็มแล้ว นะครับ อย่าลืมว่ารถสภาพเดิมๆนะครับ รถคันนี้สิเป็นเดิมๆ ผมสิใช้แต่รถเดิมๆครับ ผมสิบ่ค่อยแต่งรถ เพราะว่า มันกะเฮาบ่ได้เฮ็ดเอง เฮาบ่ได้เฮ็ดเอง เฮาจ้างคนนะครับ เฮาก็ต้องเดิมๆไว้ก่อน ถ้าแต่งนี่มันต้องเทียนหลายอย่างนะครับ แต่งคอ ตัดแต่งโซ่คอให้มันได้ระดับคือเก่ามันซื่อๆนะครับ อันต่อไปก็ ให้เขานะครับ ตัวนี้ครับ ก็สิ เสริมแต่ง เสริมแต่ง ก็สิเช็คเบิ่งตัวนี้ว่ามันต้องเอาอีตัวใดมาเปลี่ยนจากตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันหลุด มันดุ้ง มันดุ้งเข้าไปทางในครับ ปีกไก่มันหลุดนะครับ โซ่คอกับบ่เที่ยงครับ ก็สิเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นำ ลูกปืนสองตัวนี้ เพราะว่า มัน 3 ปีแล้ว มันสิแตกนะครับ เฮาเปลี่ยนรัดเลย เปลี่ยนรัดเลย ตัวนี้ก็สมบูรณ์ ปากใหญ่ครับ คอใหญ่ครับ มันก็ อันนี้ก็สิ พ่นสีเอา ตัวนี้ก็สิเจาะรัด นี่ สายพานนี่ก็ต้องซื้อมาเสริมนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง นะ สายพาน ประเภทสายพาน เป็นไปได้ก็ต้องซื้อโซ่นี้มานำนะครับ สเตอร์ก็ยังแหลม บ่ทันได้แหลมนะครับ ซื้อโซ่นี้มานำ ป้องกันไว้นะครับ ซุมนี้ก็บ่ค่อยมีปัญหา โซ่ซุมนี้บ่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าสายพานนี่ต้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดเซฟตี้สายพานครับ ถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งสายพานสิโดดตึก รถมันสิหยุดเลยครับ ทำงาน มันสิไป มันสิบ่กวกเข้า พอมันบ่กวกเข้า เข้าปั๊บ ตัวนี้ก็บ่ได้ทำงานครับ มันว่าเข้ามันบ่ได้นี่ เขาเฮ็ดเซฟตี้ไว้ดีอยู่ ตามที่เบิ่งนะ ทางเทิงก็บ่มีหยัง ปกติ นะครับ สภาพเครื่องข้างใน ก็โอเค เครื่องไงเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดออกให้เบิ่งแล้วครับ มันอยากแน่นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ <laughs> มันแน่นครับอันนี้สายพัดลมผมดอก สายพัดลมนะครับ มาเบิ่งสภาพภายในครับ เบิ่งสายไฟครับสายไฟก็มีหนูกัดอยู่หม่องนึง เพราะว่ารถมันจอดโดนเน้นการจอดครับเพราะได้เน้นการเกี่ยว คันนี้นะครับ ภาพข้างใน ใบปัดเข่า ใบปัดเข่ายัง ปัดเข่าออก ตัวสกรูนี่เคยติดนะครับ เคยติดปีกายนี่ติด สาเหตุที่ติดก็คือสายพานมันใหม่ สายพานมันบ่ดี รถรุ่นนี้นี่สายพานถ้าใหม่หรือ <coughs> สายพานบ่ดีให้เปลี่ยนเลยครับเพราะว่ารอบมันสิบ่ได้กัน มันสิเฮ็ดให้ติดตัวนี้ติดอยู่ ติดเที่ยนึงครับสายพานใหม่เกี่ยวยามมื้อคืนสอดแจ้ง สายพานเลยใหม่ กองก็ ยังไม่ได้ขอออก สภาพเซ็นเซอร์มันครับ เซ็นเซอร์ไว้ นะครับ ถังน้ำมันก็โอเคทุกอย่างสายไฟเขาเบิ่งสายไฟด้วยครับ สายไฟทุกอย่างก็โอเคนี่สายไฟสายดินอันติ๊กติ๊กมัน นี่ครับ ให้เบิ่งสายพานให้เป็นไปได้กับเปลี่ยนก็ดีเพราะว่ามันหลายปีมันสิ สายพานบ่ได้หลอด เอามาเบิ่งเครื่องครับเครื่องใหญ่ครับ 93สภาพทั่วไปกับประมาณนี้ เพราะว่ารถจอดครับ เนี่ยสายพานนี่ก็ต้องซื้อไว้คู่นึงครับ ทั้งตู้ทั้งเดินนี่อย่างละคู่เลยครับซื้อไว้เพราะว่าปีกายนี่ก็ขาดเขาก็ได้เปลี่ยน ถ้ามันขาดมันจะตัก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 มันจะขับเป็นสะดุดสะดุดรอบมันบ่ได้ครับ รถคันนี้ต้องรอบได้ครับถ้ารอบบ่ได้นี่มันจะเป็นสะดุดปึ๊บเป็นแปลกๆดอกครับ สภาพเครื่อง สภาพลมทางใน ก็ยังโอเคครับเดี๋ยวเป่าฝุ่นจักหน่อย เป่าฝุ่นให้เพิ่นจักหน่อย ครับ อันนี้คือสภาพโดยรวม เขาก็สิเปลี่ยนนี่แหละเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันหยังนี่แหละ ตัวสำคัญกับสายพานซื้อมาเตรียมไว้ นะ แล้วก็เขาก็สิเช็คล้อตัวสำคัญคือล้อครับ ล้อนี่ตัวนี้สิต้องเปลี่ยนครับผมสิเปลี่ยน ตัวนี้ แล้วก็รุ่นเรือนี่ต้องเช็คตัวใดควยนี่ถอดผมถอดเปลี่ยนเลยครับ ผมสิบ่ซ่อมเฮ็ดเพราะผมสิถอดเปลี่ยนเลยมันบ่คุ้ม ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วเพราะว่า ถอดไปซ่อมเฮ็ดแล้วโดนแตกอีกครับแตกก็บ่ได้งานครับเอาลูกไม่ใส่เลยนี่จบเลยครับ อันนี้ก็ต้องเบิ่งดีๆถ้ามันควยนี่ก็ต้อง เอามาใส่ลูกปืนใหม่ตัวนี้ซ่อมได้นะครับซ่อมได้ดีอยู่ถ้าซ่อมแล้วดีอยู่แต่ซุ้มนี้มันจะแปลกครับซ่อมแล้วมันแบบ อยากเพี้ยนอยู่ อาจจะระบีตลอดนะแต่ว่ามันก็สิเสื่อมกาลเวลา นี่แน่นอยู่ เดี๋ยวสิเช็คอีกเทีนึงเอาแม่แรงมาขึ้นเช็ค ยางเส้นนี้ก็บ่แตกบ่ขาดครับ เหี้ยครับของแท้สิได้เสียเงินครับ เนี่ยครับ ขาดครับเนี่ย ตะกี้บ่ฮอดพี่เด้ครับ เดี๋ยวนี้เขามาฮอดพี่แล้วอีกน้อยนึงสิฮอดกระดูก ก็น่าจะได้เปลี่ยนครับยางยังใหม่อยู่นะครับเนี่ย เพื่อน็อตเหลืออยู่คาเพียครับ ได้2 ปีนึงเนาะครับ มันเหยียบหินหรือเหยียบหยังบุครับมันขาด นี่แหละเขาว่าความเสี่ยงของมันครับ เส้นหนึ่งก็30,000กว่าแล้วครับ ผมใส่ของศูนย์ผมสิใส่แต่ของศูนย์ผมบ่ใส่ของ ข้างนอก ผมสิพยายามใส่แต่ของศูนย์เอามีไข่บ่ไข่อยู่พี่ครับ ไข่ไก่ ได้ไก่หลายครัวเด้อครับเนี่ย ได้ไก่หลายครัวอยู่ครับ ไก่มันหลายหน่วยแถวเห็นหน่วยหนึ่ง ไก่มันไข่ครับไข่กับบ่ได้ดอกอยู่นี่ สายอันนี้ ซุ้มนี้ก็โอเคอยู่อันนี้เป็นระบบปั๊มนะครับซุ้มเลี้ยวซุ้มหยังนี่ดีอยู่70 70นี่มันสิเป็นขาเตะครับ ซุ้มนี้ก็ใช้ได้ แห้งดีครับนิ่ม นิ่มอยู่ เนี่ยครับสิได้เสียเงินครับ30,000กว่า ก็สิเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน น้ำมัน UDT แต่น้ำมัน UDT นี่เบิ่งก่อนว่าปีกายนี่ผมเปลี่ยนไปถ้าเปลี่ยนแล้วผมอาจจะบ่เปลี่ยนเพราะผมจะเปลี่ยนปีข้ามปี แต่ว่าเปลี่ยนก็ดีคือกันครับเพราะมันทำงานหนัก มันมีผลต่อห้องเกียร์รถ ก็สิเนี่ย โอเค เอาถอดตัวนี้ออกแล้วครับสิให้เบิ่งสภาพสดๆที่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาด เอามาเช็คเบิ่งสายพานอ่ะสายพานนี่ต้องซื้อไว้นะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับที่ปีกายมันใหม่ครับนี่ตัวนี้ เกี่ยวเขาสอดแจ้งใหม่เลยครับ เราสิใหม่ของเราเนาะเพราะว่ามันหนักเข่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องซื้อมานี่ครับ ตัวนี้นี่จะ2 เส้นตัวนี้ ตัวนี้เส้นหนึ่ง ตัวนี้ก็ซื้อมาไว้เลยครับเพราะว่ามันเนี่ยมันเป็นอันนี้แล้วครับแต่ตัวนี้นี่เตรียมไว้จาก3 เส้นเส้นละ500กว่าครับนี่ แต่ว่าถ้าโซเฟอร์ ที่ประจำขับก็บ่เป็นหยังเทื่อนะครับแต่ถ้าเป็น สมัครเล่นมานี่มักสิขาดนะครับ สายพานมีบ่กี่เส้นหรอกครับแต่ว่าเส้นหนึ่งก็โอ้แพงอยู่ เนี่ยต้องเนี่ยตัวนี้แหละครับขาด ให้เปลี่ยน2เที่ยวนี่ครับปีกายนี่ มันพอมันนี่ปุ๊บมันติดเลยครับเนี่ยปีนี้ผมสิ เปลี่ยนเลยครับนี่เอามาเปลี่ยนเลยเพราะว่า เอาตัวนี้ไปสำรองเปลี่ยนเลยเสียวเปลี่ยนเลย สิเปลี่ยนทุกปีตัวนี้เพราะว่ามันบ่ได้รอบแล้วมันไปติด เข้าติดทางในครับ ติดแล้วตัวสกรูตัวนั้นติด เสียเวลาบอก ห่วย หลายชั่วโมงเลยครับ เนี่ยซื้อไว้สายพานนะครับ ผมสิซื้อไว้เบิดเลยนี่ สิบ่ให้เสียเวลาเลย วางแผนดีๆเนี่ยล้อนี่คือกันเราสิเช็คครับ ตัวใดควายนี่จังสิตัวใดควายนี่สิถอดซ่อมเลยตัวนี้ซ่อมได้อยู่ดีอยู่ แต่ว่าถ้าใช้ไป 4-5 ปีแล้ว ผมมักสิซื้อไม้เปลี่ยน เนี่ยตัวนี้ แต่ว่าใน2 ปี 3 ปีก็มันสิแตกอยู่ประมาณปีที่3ที่4แต่ว่าผมก็ถ้าเราอัดจระบีตลอดบ่เป็นหยังนี่อันนี้สิอัดจระบีตลอดครับเดี๋ยวมื้อนี้สิอัดไว้คือกัน เนี่ยซุมนี้ก็ต้องเช็คตัวใดควายนี่ถอดเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าไปซ่อมก็สิตกอยู่ประมาณ 500-600 แต่ซื้อใหม่ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท มันก็บ่ต่างกันครับ แต่ซื้อใหม่น่ะมันเขาอัดมามันสินี่ เฮาก็ใส่ของใหม่มันก็สิ เพราะว่าของเก่านี่มันสิสึกเด้อครับ พวกแกนพวกหยังมันสิสึกมันหลวมขาดเป็นมิล2มิลนี่ก็มันก็หลวมได้เลยครับ อันนี้คือรูปแบบผมเฮ็ดนะครับ ขอให้งานมันเดินครับงานเดินเงินก็ มันก็ได้เงินนะครับงานบ่เดินเงินบ่ได้เลยครับ ซุมนี้ เล่นรถเกี่ยวนี่ต้อง ใจรักหลายเติบครับ ผู้ใดสิหวังรวยหวังมีน้ำมันนี่โอ้ลำบากใจนำอยู่เด้อครับเล่นรถเกี่ยวนี่ เฮาเล่นไปเฮาใจรักเฮามีความรักผมก็มีความรักในการเกี่ยวข้าวเพราะว่า สมัยแต่เป็นเด็กน้อยก็เคยไปรับจ้าง นำพ่อนำแม่ ได้มื้อละ150 บาทดีใจว่าซั่น รับจ้างเกี่ยวข้าวเด้ รับจ้างเกี่ยวข้าวดำนาไถนาจังซี่ครับ ผม เฮ็ดมาแต่น้อยนะครับผมมีความรักใน อาชีพนี้ ผมก็เลยเฮ็ดนะครับ ก็บ่ ถามว่าได้เงินบ่มันก็บ่ได้มันก็บ่พอสิได้บ่ได้ให้ว่าบ่ทันได้ได้ครับก็ได้รถนี่แหละ ได้รถได้ญาติพี่น้องได้ หมู่พวกทีมงานได้ มันดูแลบางเที่ยมันก็ช่วยเหลือได้นะครับช่วยเหลือในยามขัดสนจังซี่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้หนี้มันอยู่ ใส่มาแล้ว2 ปีครับ อีก คันนี้อีก3 ปี อดเอา ถ้าผ่านปีนี้ไปก็สิเหลืออีก2 ปีนะครับ สภาพรถก็ยังนิ่งอยู่แจ๋วอยู่ เพราะว่าผมบ่แต่งนะครับ ถ้าผมบ่ได้ไปแต่งแบบ คือจั่งหมู่เพิ่นนะครับ เพราะว่าผมว่ามันโทรมไว ถ้าแต่งแล้วมันโทรมไวรถมันโทรมไวนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเนี่ยมันสิซีดไว เพราะว่าผมก็ เล่นรถนำเฒ่าพ่อมาแต่โดนแล้ว ผมก็เบิ่งอาการมันผมรู้แล้วผู้ใดแต่งรถนี่ มันดีอยู่ครับ แต่ว่าสภาพเครื่องสภาพเกียร์ มันซีด มันสิซีดครับ มันซีด อาการซีดของเครื่อง ถ้าเป็นคักๆนี่ได้เปลี่ยนเครื่องเนี่ยครับซีดเครื่องซีด นะครับ เพราะว่าเราแต่งเด้เราแต่งแล้วมันผิดกำลังมัน มันเดินไปมันก็ผิดกำลังมัน นะครับ เอาคลิปนี้ก็สรุปแล้วก็เตรียมเงินไว้โลดครับ <laughs> เนี่ยมันแตกครับ มันเป็นตาเปลี่ยนอยู่ดอกนี่มันเริ่มแตกกระดูกงูแล้วครับนี่ ถือว่าแตกเขาด้วยเนี่ยกระดูกงูเนี่ยอันตรายครับนี่ เส้นนี้น่าเปลี่ยนเพราะว่า ผมก็แปลกใจว่าเส้นนี้คือเป็นก่อนเส้นนั้น ครับ <laughs> มันแปลกใจว่า เส้นนี้คือเส้นนี้เป็นหยังคือขาดฉีกไว เส้นนี้สิเป็นเส้นเดินตลอด เวลาหมุนนี่ทางนั้นสิบ่ค่อยได้หมุนเดะทางนี้สิหมุนดูด นี่ครับ มันเลยขาด มันเลยแตก มันเลยนี่ง่ายเส้นนี้ เส้นนั้นน่ะมันสิหยุดอยู่จังมันสิบ่ค่อยได้เดิน มันสิหยุดอยู่กับที่ หมุนสิหยุดอยู่กับที่ เส้นนี้ก็เลยมันก็เลยแตกเลยฉีก มันหมุนอยู่ตลอดครับตัวนี้ มันบืนนะครับ เส้นนั้นมันสิหยุด เนี่ยเหตุผลมัน เพราะว่า คนขับรถเกี่ยวเนี่ยเขาสิหมุน เขาสิหยุดล้อนั้นแล้วหมุนล้อนี้ เดินเลี้ยว เพราะว่าเขาสิเอาทางหนักอยู่กับที่ เขาสิบ่หมุนทางหนัก นะครับ มันก็คือว่าล่ะครับ ความเสี่ยงมันเกิดขึ้นได้ ครับ ก็ต้องเปลี่ยนเบิ่งแล้ว ศึกษาแล้วต้องเปลี่ยน สกีก็ยังหนาอยู่ครับ สกีหนาอยู่ สกีได้อีกปีหนึ่งอยู่ สกียังได้อยู่ ปีหน้าสกีมา คลิปนี้ยาวจักหน่อยนะครับ แต่ผู้ใดเบิ่งก็ได้ความรู้ โดยเฉพาะ ผู้มักรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวที่ คนที่กำลังเล่นใหม่ๆนะครับ กำลังเล่นใหม่ๆต้องศึกษาหลายๆนะครับ ศึกษาหลายๆ เบิ่งหลายๆนะครับ ศึกษาหลายๆข้อมูลนั่นนี่ สกียังหนาครับนี่สกีนี่สกีเขาเอิ้นสกีมัน เราต้องเบิ่งถ้ามันแหลมเราก็ต้องเปลี่ยน ยามมันเลี้ยวมันสิบ่นิ่ง โอเคครับผม นะ ฝั่งนี้ได้เปลี่ยนฝั่งนั้นบ่น่าจะได้เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนใหม่ละ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกก่อน บางคนเขากลับนะครับ บางคนเขากลับเด้ ฝั่งนี้ก็นะ แต่ว่าก็ถ้าเปลี่ยนอยู่ดอกครับ เพราะว่ามันเป็นนี่แล้ว ผมอาจจะเปลี่ยนเบิดเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เพราะว่าเกี่ยวไปก็ต้องได้เปลี่ยนอีกนี่ แล้วถ้ามันคมนี่มันเฮ็ดยางเฮา เพราะว่าเฮาเปลี่ยนยางใหม่เฮาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนยางใหม่เฮาเปลี่ยนออกเลยครับ ได้ เอาไว้เป็นอะไหล่ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ใช้อะไหล่เก่าครับ อะไหล่เก่าก็เอาไว้ผู้อ้ายน้องเอื้อย ผู้ใดอยากได้เพิ่นก็มาเอาไป ขายให้กัน พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ได้ค่าขนมนะครับ โอเคครับ กะคลิปนี้ก็ยาวจักหน่อย ก็ได้สาระอยู่ครับ ในรถเข้าปีที่ 3 นะครับนี่ รถปีที่ 3 เข้าปีที่ 3 นะครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ